สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคน BeforeTheMatch พุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้วันนี้ก็จะมา พูดคุย ก่อนเกมนะครับ ผมก็เชลซีจะบุกไปเยือนเซอร์เวตนะเป็นเลกสอง ของ Conference League รอบ Play-Off นะครับผมหลังจากที่ เชลซีเอาชนะมา สองประตูต่อศูนย์นะครับในเลกแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมทีนี้ต้องบุกไปเยือนที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ เวลาเตะเนี่ยมันตีหนึ่งครึ่งครับเออรู้สึกว่าเตะเร็วกว่านัดที่แล้วไง นะครับผมนะก็ตอนแรกเข้าใจว่าตีสองใช่ไหมกลายเป็นตีหนึ่งครึ่ง นะครับผมก็โอเคเดี๋ยว เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกาที่แถลงข่าวก่อนเกมนะครับผมในเกมนี้นะ เริ่มจาก พูดถึงเกมนะครับผมเกมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในต่อเนี่ยมาเรสกาบอกว่า มันจะเป็นเกมที่ยากแน่นอนผมไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ รู้สึกประมาทไหมไม่เลยครับ ตัวมาเลสกาบอกไม่คิดอย่างนั้นเลย เราต้องพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็ อัปเดตเรื่องการบาดเจ็บนะครับผม มาเลสกาเขาบอกว่า ก็คือลาเวียกับลิสเจนไม่พร้อมทั้งคู่นะครับผมแล้วก็เนโต้กับกุสโตเนี่ยจะไม่มีชื่อร่วมเดินทางไปกับ จะไม่มีชื่อในทีมนะแต่ เท่าที่เห็นเนี่ย เหมือน บินไปกับทีมด้วยนะกุสโตนะกุสโตตัวเนโต้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือไม่เห็นนะ นะครับผมแต่ว่า ทางกุสโตเนี่ยเห็นไปแหละแต่ ทาง มาเลสกาเขาบอกว่าจะไม่มีชื่อกับทีมกุสโต นะครับผมนะก็ประมาณนั้นแหละนะครับ เอ่อ เห็นภาพซ้อมไหมผมต้อง เดี๋ยวก่อนนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ในภาพการซ้อมไม่มีนะเอ่อภาพการซ้อมไม่มี นะครับผมแต่ว่า เท่าที่เห็นนะผมเห็น น่าจะบินไปกับทีมด้วยมั้งหรืออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับกุสโตนะต้องดูอีกทีหนึ่ง นะครับผมนะ ขอเช็คอีกทีแล้วกันเพื่อความชัวร์เลยแล้วกันนะมองอย่างนี้นะเดี๋ยว เพราะว่าตอนนั่งแปลนี่ก็ เนี่ยครับคือเขาพูดจริงๆครับมากุสโตกับเนโต จะไม่มีส่วนร่วมกับทีมแต่ มันมี Account X อ่ะหรือ Twitter เดิมเนี่ยเขามันมีคนโพสต์ไว้แบบเฮ้ยแบบ มันมีคือกุสโตมันไอ้นี่ด้วยอะไรเงี้ยแบบ บินไปกับทีมประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ายังไง คือเอาง่ายๆถ้ามาเลสกาบอกว่าไม่มีไอ้นี่กับทีมผมว่าน่าจะ น่าจะชัดมากนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผมนะก็ การสัมภาษณ์ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ส่วน เหตุผลที่เนโต้กับกุสโตเนี่ย ไม่ได้มีส่วนร่วมก็คือเหมือนกับว่าป้องกันนักเตะนะครับคือเขาใช้คำว่า protection เนี่ย เออนะครับก็คือแบบ ไม่อยากจะเสี่ยงเออประมาณนี้นะครับผม นะ คือไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลยคือนักเตะมันก็จะลงเล่นก็ลงได้แหละแต่ว่าเหมือนกับว่าเขา เอ่อเขาป้องกันนักเตะไว้ก่อนจะดีกว่าประมาณนั้นนะครับผมนะ ส่วน เรื่องต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของลิสเจมเนี่ยคือ คิดว่ากลับมาในช่วงเบรกทีมชาตินะครับเขาหวังนะกลับมาในช่วงเบรกทีมชาตินะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ย พูดถึงเรื่องตลาดนักเตะในซัมเมอร์นะผมมาเลสกาบอกว่าก็พูดไปหลายครั้งแล้วครับคือพยายามโฟกัสที่ทีมที่มีอยู่ตอนนี้ นะครับผมวิธีการปรับปรุงพัฒนาทีมอะไรต่างๆนี่คือสิ่งเดียวที่เราควบคุมมันได้หลายๆอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ครับ ตลาดใกล้ปิดแล้วแต่โฟกัสหลักก็คืออยู่ในสนามนะครับผม แล้วก็เรื่องที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอีวานไอแวนโทนี่กับ วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับผมมาเลสกาบอกว่า อ่ามันคล้ายๆแบบนักข่าวไปโยงกับแจ็คสันว่าเอ้ยมันจะมีผลกระทบอะไรมีความหมายอะไรกับแจ็คสันหรือเปล่า มาเลสกาบอกว่า ผมไม่เคยคุยเรื่องนี้กับแจ็คสันเลยนะครับผมได้เจอกับแจ็คสันเมื่อวานนี้แต่เขาก็ทำสิ่งต่างๆที่ดีมากให้ให้กับเรามากมาย ผมไม่คิดว่าแจ็คสันจะต้องคุยอะไรแบบนี้ไปมากกว่านี้นะในเรื่องเนี้ยนะครับผมเรื่องที่เราที่เชลซีมีข่าวคนนู้นคนนี้นะ ตอนเนี้ยเขาเป็นกองหน้าคนสำคัญของเราในเวลานี้ เรามีความสุขมากกับเขานะครับผม ก็ตัวมาเลสกาเนี่ยจะมีความสุขมากไหม เมื่อ ตลาดนักเตะปิดตัวลงมาเลสกาบอกว่า ก็คิดว่าเหมือนกับความรู้สึกกับผู้จัดการทีมทุกคนนั่นแหละ ที่เมื่อตลาดเปิดอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อตลาดนักเตะปิดเราจะมีความสุขมากขึ้นเพราะได้โฟกัสทีมที่ณเวลาตรงนั้นแล้วมันจะไม่เปลี่ยนแล้วไงมันจะโฟกัสทีมอย่างนั้นแบบเนี้ย squad depth นี้เต็มๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมเรื่องตลาดนะครับเขาบอกว่าคือสโมสรแห่งนี้ไม่ได้ ซื้ออะไรแบบบ้าคลั่งอะไรขนาดนั้น เพราะตั้งแต่ผมย้ายมาที่นี่เนี่ยผมก็ทำงานก็ทีมงาน ทีมก็ทำงานไปในทิศทางที่ในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ปักหมุดในเรื่องสเตอร์ลิงก่อนเลยนะ ครั้งก่อนเขาให้สัมภาษณ์เรื่องสเตอร์ลิงก็คือ ก็ไม่ใช่นักเตะที่เขาชอบแบบเนี้ยท้ายแบบสเตอร์ลิงเขาไม่ได้ชอบอย่างนั้น อันเนี้ยเหมือน ปิดฝาลงอีกชั้นหนึ่งไปอีกกับสิ่งที่ มาเรสกาพูดเอาไว้นะครับเขาบอกว่า พูดไปหลายครั้งแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีที่ดีมากเลยเป็นคนดีมากเลยแหละ แต่สิ่งหนึ่งคือผู้จัดการทีมแต่ละคนมันมีแนวคิดแผนปรัชญาอะไรเงี้ย ที่แตกต่างกันไป เขาไม่ใช่ตัวริมเส้น แบบที่ผมชอบ ฟังนะเขาไม่ได้ชอบแบบนี้ แต่นั่นไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับราฮีมสเตอร์ลิงอยู่แล้วครับ ที่จะบอก เกี่ยวกับตัวเขาคือ ประวัติ ในอดีตผลงานในอดีต และสถิติที่เป็นตัวเลข นะครับที่จะบอกว่านั่นคือเกี่ยวกับราฮีมสเตอร์ลิงได้สำหรับนักเตะทุกคนที่แยกซ้อมเนี่ย ก่อนที่ตลาดปิด ก่อนที่ตลาดจะปิดพวกเขาจะไม่ได้ลงเล่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ลงเล่นแน่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากไปตีความประมาณว่าแบบ ถึงแม้ตลาดปิดไปแล้วพวกแองเจโลกาเบรียลวอชิงตันเซอร์เตอร์ลิงชิลเวลชาโลบา อะไรต่างๆเหล่านี้แองเจโล โบย่ายังไม่รู้ไงข่าวมันเงียบไป ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็โยเยเปโตวิชเนี่ย ผมก็ ไม่สามารถตีความไปเองได้ว่าว่าหลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วจะเป็นยังไงต่อ ช่วงเบรกทีมชาติคุณไปจัดการเอาเองเดี๋ยวผมมาว่ากันในช่วง after the match แล้วกันว่ามันจะ ประมาณไหนมาคุยกันเรื่องนี้นะครับหลังเกมกับคริสตัลพาเลซนะในวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับซานโชอ่ามีข่าวกับซานโชใช่ไหมจะสลับกันแหละนะครับผมสลับกับสเตอร์ลิงแบบเป็นดีลกับแมนยูนะนะครับ มาเลสกาบอกว่า ถ้าเราสามารถเซ็นนักเตะที่ช่วยทีมเราได้แน่นอนผมจะทำอย่างแน่นอน ซานโชไม่ใช่นักเตะของเรา ผมรู้จักเขาดีแต่เขาไม่ใช่นักเตะเราอ่าย้ำไป ดังนั้นเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธ และเหมือนกับว่าน่าจะ ผมน่าจะตีบทแตกเขาเลยแหละว่าเขาอยากได้แหละ ตัวมาเลสกาผมว่าต้องมีแอบเล สนใจอยากได้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็พูดถึง มิไฮโลมูดิกนะครับเป็น นักเตะคนเดียวเลยนะในตอนนี้ที่แบบ ถ้าแฟนบอลอยากจะจิ้มใครขายเขาจะเป็นคนแรกเลย มองนะ แบบ ผมว่าเขาคิดกันอย่างนี้อยู่แล้ว ขายคนแรกเลย นะครับ มาเลสกาบอกว่าผมได้คุยกับเขาแล้ว ห้าหก ครั้งแหละ ผมไม่ได้คุยกับเขาเลยหลังจบเกมของวูฟแฮมตันเขาเป็นคนฉลาดมากนะ ดังนั้นเขาคงเข้าใจแหละว่าทำไมเกมกับวูฟเขาถูก เขาถึงถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมนั้น นะครับ คือ ถ้าส่วนตัวผมอะนะ คือถ้าปีนี้เขายังไม่ดีก็อาจจะถูกขาย แต่ไม่ได้แบบว่า ขับไล่สายส่งมึงมันห่วยมึงอะไร ผมไม่ค่อยผมสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมไม่ว่านะแต่คนไหนที่มันจะ ห่วยไม่ได้เรื่องห่วยบรมอย่างนั้นผมไม่ว่าอยู่แล้ว ถ้าเขาเล่นให้เชลซีแล้วเต็มที่เอา หลักๆง่ายๆนะครับคือมีความรู้สึกทุ่มเทเหมือนคอนเนอร์กาลาเกอร์นะ รู้ครับว่าตัวเขาเทคนิคไม่ดีไม่เก่งอะไรแต่ เขาไม่เคยบ่นไม่ได้อะไรก้มหน้าก้มตาไปทำได้แค่นี้ก็แค่นั้น นะครับแต่ผมก็ย้ำเหมือนกันว่าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์มันยังไม่ดีพอที่จะที่จะแบบเป็นตัวจริงให้กับเชลซีผมก็ย้ำจุดนี้มาตลอดยืนยันเหมือนเดิม ส่วนมูดิกเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขา ผมก็ back up เข้ามาตลอดอยู่แล้วนักเตะทุกคนแหละแต่ว่า โดยเฉพาะตัวมูดิกที่ย้ายมาจาก มาอยู่กับเชลซีด้วย ผลกระทบเรื่องสงครามในช่วงนั้น แล้วก็ มาอยู่กับทีมเนี่ยมันโดนคาดหวังมาก นะครับมันก็เลย พอเขายิ่งเล่นความมั่นใจที่แบบทำไม่ได้อย่างใจหวังเนี่ย มันก็ค่อย drop ลงไป drop ลงไป จน เป็นอย่างทุกวันเนี่ย ที่ความมั่นใจเขาหายไปไม่มีความมั่นใจในการเลี้ยงบอลเลย จับบอลก็ไม่ดีจับบอลแรกก็ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่เกมกับวูฟไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันดูแย่ไงเพราะว่ามาดูเอเก้พาวเมอร์อะไรพวกนี้มันเล่นดีมากแจ็คสันอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาดูแย่ไปเลย แต่เกมนั้นน่ะที่ดูตลอดทั้งครึ่งอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะแย่ไปซะหมดทำอะไรก็หลวยถ้วยไปหมดขนาดนั้นน่ะเข้าใจปะ มันก็ยังมีมุมบ้างเป็นบางอย่างแต่เกมอ่ะ ส่วนใหญ่พอ ขึ้นทางมูดิกไม่ได้แล้วมันไม่ work เนี่ยมันก็เลยไปขึ้นทางมาดูเอเก้ส่วนใหญ่ ต้องบอกตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย คืออยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่ปกป้องหลับหูหลับตาปกป้องไม่ใช่ครับ คือถ้าเขาไม่ดีมันก็เรื่องของเขาก็ขายได้ครับ ไม่ได้มีใครว่า แต่จะไป ขับไล่สายส่งแบบ ไม่ใยดีเหมือน นักเตะ แย่ๆคนนึงอะไรแบบเนี้ย ผมไม่คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับนักเตะที่มาเล่นเชลซีเนี่ย เออ นะครับ ก็ อยู่ที่ตัวนักเตะเลยล้วนๆนะครับผมก็ทำให้มันดีที่สุดอะเกมเยอะแยะครับเดี๋ยวบอลถ้วยก็มาแล้วคาราบาวเนี่ย นะครับ ปีที่แล้วก็เป็นคนช่วยให้เชลซีเข้าไปถึงรอบไงรอบลึกๆอ่ะ ที่เกือบโดนนิวคาสเซิลคว่ำคาบ้านมาก็ได้นี่แหละ ลูกยิงมูดิกลูกสำคัญอ่ะ ที่ผมมองอ่ะนะที่แบบเออที่เขาทำดีในปีที่แล้ว แค่นั้นแหละส่วนใหญ่มันก็ ครึ่งๆกลางๆไม่ดีอะไรแบบนี้ นะครับผมมันก็ แล้วไม่ดีเออความอะไรความดีไม่ปรากฏอะไรเงี้ยนะเออพูดคำพูดประมาณนั้นนะผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ อ่ะไปว่ากันแล้วแต่ใครจะคิดแล้วกันนะครับผมก็มันห้ามกันไม่ได้หรอกเพราะว่า แฟนเชลซีส่วนใหญ่เขาความคาดหวังเยอะมาก นะครับผมกับทีมยุคนี้นะ นะครับ ถ้าเป็นยุคเสี่ยหมีผมหวังอยู่แล้ว แต่ยุคนี้คือผมรู้ไง ผมเข้าใจไง ว่าแบบทีมมันจะไปอย่างเงี้ย กับการเริ่มต้นที่มันผิดไปหน่อย แต่เอาละ เขาอยากจะทำอย่างเงี้ย กับแผนของเขาเพื่อให้เชลซีประสบความสำเร็จเราก็ดูกันต่อไปก่อน นะครับ ให้เวลาเขาไปสำหรับบอร์ดบริหารแล้วก็ทีมงานนะครับ ส่วน เรื่อง ที่ตลาดมันยังเปิดอยู่แบบเนี้ยแล้วมันมีเกมการแข่งขันแบบเนี้ย คิดว่าจะคิดว่าควรเปลี่ยนไหมควรแบบตลาดนักเตะ ปิดไปก่อนเปิดฤดูกาลนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเลสกาบอกว่า มันก็ไม่ใช่แค่คอนเฟอเรนซ์ลีกนะ เราลงเล่นพรีเมียร์ลีกไปแล้วสองเกมด้วยเป็นสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับในตลาดนักเตะมันต้องมีครับสโมสรต่างๆมันต้องทำการซื้อขายมันต้องทำธุรกิจร่วมกันต่อกันประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ต่อไปอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตลาดนักเตะแล้วก็ เกี่ยวกับสนามในเกมวันพรุ่งนี้นะครับที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย มาเลสกาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาเห็นสนามแล้วครับ มันดูเป็นสนามที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่เราต้องปรับตัวไม่อย่างนั้นเราลำบากแน่ครับในการเล่นในเกมวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะ ส่วนอ่ะผม แยบไปในเรื่องตลาดนักเตะนิดนึงแล้วกัน นะครับผมเท่าที่ตามนะ คือโอซิมเฮนเนี่ยมันจะยากนิดนึงตรงที่ว่า เรายังติดค่าเหนื่อยแหละ สัญญานักเตะ เพราะถ้าตกลงกับนาโปลีผมว่าไม่มีปัญหาเลย ผมเชื่อตรงนั้นคุยกับนาโปลีปุ๊บปั๊บเสร็จทันที แต่คุยกับนักเตะนี่แหละปัญหา จุดเดียวที่ขวางกั้นการดึงตัวไปร่วมทีมของเชลซีครับ กรณีเดียวเดียวอันเดียวเลยครับ รู้แหละว่านักเตะอยากจะไปเชลซีอยากยังอยากอยู่ในยุโรปเป้าหมายจริงๆเขาอยากไปเปเชด้วยซ้ำแต่ ถ้าตัวเลือกมันเป็นเชลซีเขาก็อาจจะรับไว้แหละแต่ทีนี้มันยังคุยไม่ลงตัว นะครับ เหมือนรายงานมีประมาณว่าแบบเชลซีก็มาเลๆทางเลือกไว้บ้างแล้ว ก็เป็นไอแวนโทนี่ใช่ไหมที่พูดไปใน press conference ตะกี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับซานโชกับสเตอร์ลิง คือถึงแม้ว่ามีข่าวว่าแมนยูตกลงกับยูเว่ได้แล้วในเรื่องการยืมตัวและบังคับซื้อขาดในซีซั่นหน้าเนี่ย แต่เหมือนกับว่านักเตะรอเชลซีอยู่นะครับ ซานโชอ่ะ มีการรายงานเข้ามาอย่างนั้น เรารอดูกันต่อไปแล้วกัน วันสุดท้ายอาจจะไม่แน่อาจจะมีอะไรก็ได้นะครับลุ้นกันไปไม่ได้ผมส่วนตัวผมนะสองดีลนี้นะ ถ้าไม่ได้ผมไม่ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะ กองหน้ากูใช้แจ็คสันเหมือนเดิมก็ได้นะหรือจะเอ็นคุณครูสลับก็ได้นะมาร์กิลก็มีอะไรเงี้ย ผมไม่ติดครับ แต่ได้มามันดีตรงที่ว่าเอออย่างน้อย มันก็อาจจะทำทำให้ความอันตรายของเชลซีเพิ่มขึ้นไปหน่อยอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้น จากสิ่งที่แจ็คสันมันทำไม่ได้แต่โอซิเมนทำได้นั่นแหละไปเติมตรงนั้น แต่ถ้าไม่ได้ เอ็นคุณครูก็เล่นได้ เจาเฟลิกก็ไปเล่น false nine ก็ได้ครับไม่มันไม่ได้มี อะไรที่แบบแน่นอนอยู่แล้วสำหรับแผนมาเลสกาเอาใครก็ได้ไปเล่นครับ แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยแต่พูดแยบไปนิดนึงว่าประมาณนี้ครับ ส่วน line up ผมไม่ได้มีมานะแต่ว่าเท่าที่ผมจำได้นะก็คือจอร์เกนเซ่นนะน่าจะเฝ้าเสาแน่ๆผมมั่นใจตัวหนึ่งเลย แล้วก็เอ็นคุนคูเจาเฟลิก น่าจะมีส่วนร่วม ส่วนไกเซโดผมไม่แน่ใจ จะให้ลงหรือเปล่าเกมกับวูฟมันเหมือนมีอาการเห็นไหม แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ อาจจะไม่เสี่ยงก็ได้อาจจะเป็นเอนโซกับดูสบรีฮอลก็ได้ยืนกัน นะครับ หรือจะเป็นสามนักเตะ ดาวรุ่งที่ติดทีมมาอย่างไทลิกจอร์จแบ็กซ้ายเอ่อปีกซ้าย จอชอาเชมปงแบ็กขวาแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ดันขึ้นมาก็คือ แฮร์ริสันแม็กแมนกองกลางสิบแปดปี มีโอกาสครับนอกจากว่าเชลซีขาดแล้วสกอร์ชนะไปแล้วอะไรเงี้ย อาจจะมีโอกาส นะครับ เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ หรือจะให้มาด้วยเก้ลงไปแล้วก็เจาเฟลิก เอ็นคุนคูมาร์กิลก็ได้ไม่แน่ครับ เออเพราะว่าเนโต้ไม่ได้ไปกับทีม มันก็จะเจาเฟลิกก็ได้เอ็นคุนคูมาร์กิลก็ได้เกมลุกนะครับ มา มาด้วยเก้หรือ จะให้โอกาสมูดิกก็ได้ครับ มูดิก เจาเฟลิกมาด้วยเก้ หน้าเป้ามาร์กิล หรือเอ็นคุนคูประมาณเนี้ย ได้หมดครับส่วนแนวรับเนี่ย โทซินอาจจะได้รับโอกาสก็ได้นะ เออเวก้าเพราะนัดที่แล้วมันเป็น ดีซาซี่แบ็คขวา โทซินแล้วก็บาเดชิลแล้วก็เวก้า เออเล่นอย่างนั้นนะ ครั้งที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออถ้าจำไม่ผิดนะครับผมในตอนนั้นอ่ะ อ่าผมดูนิดนึงแล้วกันนะ อ่าใช่นะเนี่ย เวก้ายืนแบ็กซ้าย อืมดีซาซี่ขวาวันนั้นบาเดชิลกับโทซินยืนคู่กันไกเซโดดูสบีโฮเห็นไหม เนโต้ลงมูดิกก็คือเหมือนเอาเนโต้ไปเล่นปีกขวาวันนั้นนะ ถ้าที่ผมจำได้เอ็นคุณคูมาร์กิลแล้วก็มูดิกปีกซ้าย เกมนี้มันอาจจะแบบ มูดิกอาจจะไม่ลงก็ได้ หรืออาจจะได้โอกาสต่อในเกมอย่างนี้ก็ไม่แน่ก็เป็นแบบมูดิกเอ็นคุณคูมาร์กิลเจาเฟลิกก็ได้หรือมาด้วยเก้อย่างเงี้ย อ่าหรือเอ็นคุณคูไปหน้าเป้า เจาเฟลิกยืนอยู่ด้านหลัง แล้วก็มาด้วยเก้ยืน ปีกขวาอย่างเงี้ยก็ไม่แน่เพราะว่าเกมนี้เนโต้กับ ใครบ้างอ่ะคนอื่นไม่ได้ไปนะเนโต้ กุสโตอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ไปอ่านะครับ ไกเซโดผมก็บอกเนี่ยย้ำอีกทีว่าไม่ชัวร์นะครับ เออไม่ชัวร์สำหรับไกเซโดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละสำหรับ อ่าทั้งหมดทั้งมวลนะ ที่คาดการณ์กัน เกมนี้ มันก็ต้องชนะนะครับ เฉือน หนึ่งศูนย์ ก็ไม่มีใครว่า แต่มันต้องชนะ อืม ผมให้จำกัดความอย่างนี้เลย ต้องเล่นดีกว่าเกมที่แล้วด้วยนะ ถ้าเล่นดีกว่าเกมที่แล้ว ยังไงชนะแน่นอนครับ แต่ถ้าเล่นประมาณมาตรฐานอย่างนั้นอ่ะ ไม่แน่อาจจะหลุดเสมอได้นะครับ เออ เซอร์เวตเล่นในบ้านตัวเองอะไรเงี้ย แต่ถ้าเชลซียกระดับเล่นดีกว่าเกมที่แล้วในเลกแรก ชนะแน่นอนครับ นะ ก็ประมาณนี้ละกันก็คือ ผมมองว่าไม่แพ้นะครับผมนะ จะชนะกี่ลูกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประตูแรกมาเร็วก็จะดีนะครับ ลากๆไปครึ่งหลังก็มีเสียเหมือนกัน ประมาณนี้ละกันนะมันเป็นบอลเกมยุโรป ผมบอกทุกครั้งครับเกมยุโรป มันไม่เหมือนในลีกอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในช่วง BeforeTheMatch ยังไง ก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆ ช่องนี้สำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch เกม ยูฟ่า Conference League นะครับในรอบ Play-off Leg สอง ระหว่างเซอร์เวตกับเชลซีก็ขอตัวลาไปก่อนพบจะแข่งกันในตีเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ไม่ใช่ตีสองนะตีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ